ก็ กลับเข้ามาสู่อีเวนต์สุ่มนะครับ ทั้งเติมทั้งสุ่มไปนะครับ ก็ในที่สุดก็ปิดอีเวนต์นะครับ ในราคาเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ บวกอีก แปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือ หักล้างจากค่าใช้จ่ายของเอ่อ ที่มันจะได้เพชรคืนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ อีก พันห้าร้อย นะครับ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ พันห้าร้อย ใช่ไหม อ่า พันห้าร้อย โอเคเนาะ ได้คืน พันห้าร้อย แล้วก็ไปหักล้างจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อยู่ในนั้นมันก็จะสรุปออกมานะครับ ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บวก แปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ เจ็บๆไปนะครับ หนึ่งหมื่น เนี่ย ถือว่ารับได้นะครับ แต่ถ้าหมื่น หมื่นสอง หมื่นสี่ เนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ โอเค ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมจะทำรีวิวไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับ แล้วก็จะรีวิวแผนที่ลูกอมดาวไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนเนาะ โอเค เอาชื่อไม่ขึ้นเหรอ อ่ะ รับมาครับ อ่า ได้อัญมณีด้วยนะ แค่รับของหมดแล้ว เดี๋ยวไปรอดูในรีวิวกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาเข้าสู่การรีวิวบิสกิตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ไปอ่าน แป๊บนึงนะ <laughs> ก็คือคุณสมบัติของแผนที่ร้านค้าลูกกวาดนะครับ คือเราจะสามารถชนะได้ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะ ชนะแบบ Victory หรือว่าชนะแบบล้มละลายนะครับ หรือฟังก์ชันพิเศษเก็บลูกกวาดสีทองครบ ห้า ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะชนะ แบบคูณ ห้า นะครับ ในแผนที่ ร้านค้าลูกกวาดเนาะ โอเค วิธีการจะรวบรวมลูกกวาดสีทองเนี่ยทำยังไงก็คือ ใน turn แรกของเราและศัตรู ตอนที่เราทอยนะครับ หลังจาก ครั้งแรกเนี่ย ลูกกวาดสีทองจะปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ครั้งแรกอะมันจะ สุ่มอยู่ข้างในแผนที่นะครับ ในแต่ละบล็อกของแผนที่นี้นะ แผนที่นี้เนี่ยจะมี พื้นที่ประกบกันเนี่ยสามที่นะครับ ก็คือ จะคล้ายๆ Merge Land นั่นแหละ แต่ว่า มันจะมีลูกกวาดสีทองเนี่ย ซ่อนเอาไว้อยู่ใน turn แรกของเราและ turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือไม่สามารถ ไปสร้าง landmark แล้วก็เอาลูกกวาดสีทองมาเป็นของตัวเองเนี่ยในทันทีได้นะครับ ไม่สามารถรู้ได้นะ มันเป็นแบบสุ่มนะครับ วิธีการที่จะได้ลูกกวาดสีทองมาได้คือมีสองรูปแบบก็คือ อ่า สามรูปแบบนะ สามรูปแบบก็คือทอยผ่าน โจมตี ทอยผ่านเนี่ยคือไม่ว่าจะทอยผ่านด้วยการ jetpack ออก ทอยผ่านแบบ การผลักการเตะอย่างเงี้ยหรือทอยเต๋าปกติผ่านศัตรูเนี่ย ก็จะสามารถ แย่งชิงลูกกวาด สีทองมาจากศัตรูได้นะครับ ก็คือ การแย่งชิงลูกกวาดเนี่ยจะแย่งชิงจากซ้ายสุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีลูกกวาดสีทองอยู่ซ้ายมือสุดเนาะ ก็จะเอาลูกกวาดสีทองเนี่ยมาเป็นของเรานะครับ ก็จะเรียงไปจากซ้ายไปขวานะ อันนี้คือวิธีการ ขโมยแล้วก็ได้ลูกกวาดสีทองนะครับ มาเป็นของตัวเองนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้างแลนด์มาร์คครับ บนพื้นที่ลูกกวาดสีทองที่มันปรากฏขึ้นอยู่นะครับ ในแผนที่นั้นๆนะ อีกทั้งเนี่ย อีกวิธีหนึ่งก็คือการขโมยนั่นแหละครับ ขโมย candy สีทองของ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขโมยจนครบ ห้า ชิ้นเนี่ย เราก็จบเกมทันทีได้เลยครับ ไม่ว่าจะกรณีที่ว่า เราถูกอัญเชิญ ไปยังแลนด์มาร์คของศัตรูด้วยวิธีการ ถูกบังคับย้ายถูกดูดนะครับ เราจะเก็บ candy ก่อนนะครับ สมมุติว่าเรามี candy สี่ชิ้น แล้วเรา ถูกบังคับย้ายไปนะครับเนี่ยเราก็จะเสีย candy ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มี candy สีทองสี่อันใช่ไหม เขาขาดอีกอันเดียว อีกอันเดียวเนี่ยอยู่กับเรา แล้ว candy สีทองเนี่ยอยู่ซ้ายสุดของเรา เขาเรียกบังคับย้ายดูดไป เท่ากับเราเสีย candy ให้เขานะครับ เกมก็จะจบทันทีนะ ก็จะเป็นวิธีชนะแบบคร่าวๆนะครับ ก็จะไม่ขอพูดถึงวิธีการเล่นทีมนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะมาปาจาดะใน แบบเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวบิสกิตไปด้วยนะครับ ความสามารถก็จะอธิบายในเกมนะครับ ก็คือ เอ่อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ทำการทอยลูกเต๋านะครับ ไม่ว่าเราจะโดนขังคงอยู่เนี่ย skill charge หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะแสดงผลนะครับ ชาร์จเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็คืออ่าเจอตัวเดียวกันด้วย ขอดูน้องหน่อย โอ้โห โหดอยู่นะ เขามี buff ด้วยอะ buff โหดนะครับ จะบอกให้ โอเค อ่า เรา เรา warp เลยไหม เรา warp เลยแล้วกัน เฮ้ย เขาไม่แจ้งเตือนนี่ skill ดัก warp เขาไม่แจ้งเตือนใช่ไหม แต่คิดว่าโดนน่าจะออก นะครับ อ่า มีระบบใหม่นะครับ เป็นระบบปิดฟังก์ชัน อ่า อันนี้เป็น buff ของ บิสกิตนะครับ อ่า เราไม่ไปแล้วกัน เราจะทอยไปก่อนนะครับ ก็คือ ไม่ขอพูด buff ของเขาแล้วกัน เราจะพูดในตัวของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรได้นะ เนี่ย ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามทอยเห็นไหม เขาจะเก็บชาร์จจากเรานะครับ โอเค อ่ะ เรา warp ครับ เราไม่สนนะ ไม่ recharge ครับ อ่าเห็นไหมทุกครั้งที่เรา ทอยเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวเดียวกันนะ คือเขาสามารถ ทำการ อ๋อ ขอไปครับอ่ะพูดต่อนะ ก็คือเนี่ยเห็นไหมเวลาต้น turn เขาออกเนี่ย skill บังคับ อ่ารถไถเนี่ยก็จะไถไปข้างหน้านะครับทำลายสิ่งกีดขวาง ทำลายเอ่อฟังก์ชันทุกอย่างที่เกี่ยวกับการก่อตั้งพื้นที่นะครับ บนแผนที่นะ ไม่ว่าจะเป็นเงานาเดีย เอ่อป้ายก่อสร้างของซิดเสาสัญญาณลูลูเบลเอ่อเถาวัลย์ของไดออนนะครับ หรือแม้กระทั่งเอ่อป้ายดักของ จี เอ็น นะครับ ก็สามารถทำลายได้นะครับ ถ้าเกิด skill รถไถออกนะ อันนี้ก็จะเป็นสอง skill แรกนะครับ ก็คือ ไอชาร์จเนี่ยมันเอาไว้เพิ่มระยะทางในการ warp นะครับ ชาร์จเนี่ยคือ ไอ skill ชาร์จนะก็เป็นแค่ชาร์จนั่นแหละ แต่ว่า warp อะ warp ไอที่เป็นรถไถนะมันนับเป็น warp นะเห็นไหม skill รถติดนะ โอเค อีก skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น skill เอ่อเมื่อทอยผ่านจุดสตาร์ทนะครับ ก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มนะครับ อันนี้จะสร้าง landmark เพิ่มโดยที่ไม่นับว่าเป็น โดยที่เราไม่นับว่าเรามี เอ่อ เขาเรียกไง โดยที่ไม่นับว่าเรามีพื้นที่เก่าอยู่แล้วนะครับ คือจะสร้างใหม่ทันทีเนาะ โอเค เรามีแปลนไหม เราไม่มีนะ แต่เราอยาก อยาก อยากไป ไปชาร์จก่อนอะ อยากทำลายเมืองเขาก่อน โอเค เนี่ยครับ ทำลาย ทำลายเมืองเขานะ ไปที่ดินของเราครับ เพื่อจะ recharge นะ โอ้โห ไม่ recharge เลยครับ โอเค เบิ้ลครั้งแรกครับ recharge โอเค recharge ออกแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการทำ combo แล้ว อ่ะ พูดต่อนะครับ skill เมื่อกี้นะ เอ่อ ทำการ เอ่อ เฮ้ย ถอยไม่ออกเลยเลย ชาร์จอีกแล้ว อ่า ถือว่า recharge ดีนะครับ อีก skill นึงเนี่ยก็คือ recharge นั่นเองครับ recharge สี่สิบเปอร์นะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill อันที่ผมพูดยังไม่เสร็จนะ ก็คือจะได้รับ landmark เพิ่มในพื้นที่อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่พื้นที่ของเราอยู่แล้วนะ ก็จะเป็น ได้เงินเดือนเพิ่ม ห้า เท่านะครับ ของเงินเดือนถือว่าเยอะนะครับ สองครั้งนะครับ จำกัด สองครั้งสามารถ recharge ได้นะครับ โอเค skill คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่น ในเกมกันเลยครับ โอเค ฝ่ายตรงข้ามก็พยายาม recharge นะครับ เขามีเจ็ต แต่ buff เนี่ยน่ากลัวนะครับ เป็น buff skill ของโดนราชาก่อร้างนะครับ ก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ landmark เนี่ย เราก็จะได้ landmark ตามนะ อีก skill หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่น่ากลัวครับ ที่สายวิกไม่ชอบนะ สายล้มที่ warp บ่อยๆก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำการเคลื่อนย้ายทันที มากกว่า สอง ครั้งขึ้นไปนะครับ เนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที สอง ครั้งขึ้นไปใน หนึ่ง turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยย้ายทันทีครับไปยังเกาะร้าง ก็จะคล้ายๆ skill ของเวล่านะ ย้ายไปเกาะร้างเนี่ย อืม โอ้ยเขาทำ combo ดีจังอะ ตาเราเล่นบ้างดิ เฮ้ยเราไม่อันนี้เลยอะ สิบสองได้ไหมโอเค ก็คือจะทำให้ยกเลิกทุก action ของ skill ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทันทีนะ อ่า เราได้อันนี้แล้วนะ ขอ warp ก่อนครับ ขอ warp แล้วก็กลับมา recharge นะ ผมจะป้ายสีเขาให้ได้ครับ โอเค ขอเบิ้ลได้ไหม โอ้สวยครับ อืม แบบนี้เราต้องทอยสามครับ เพื่อที่จะมา recharge นะ โอเค แปน teleport ออกครับ มีโอกาสชนะ one turn ได้ครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะวิกไลน์นะ โอ้เนี่ย ถ้าเรา warp ดูนะครับ skill อะ skill โดนเหวี่ยงคุกเขาจะออกนะครับ น่ะเห็นไหม โอ้โห เป็น buff ที่น่ากลัวมากนะครับ แบบนี้ น่ากลัวสุดๆ สายวิกเนี่ย เล่นยากแล้ว ตัวที่มี warp เยอะๆนะครับ แต่เขาก็จบเรายากนะ เพราะว่าเขาไม่มีป้ายสีนะครับ แต่ก็น่าจะจบได้นะ ถ้าจะจบ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งแผนที่นี้เนี่ย เอ่อ การเก็บ candy เนี่ย จะสามารถเพิ่มค่าพันทางได้ครับ ไม่ว่าจะลูกกวาดสีทองหรือลูกกวาดสีเงินน่ะ มันจะ buff เพิ่มค่าพันทางให้เราด้วยนะครับ โอเค นี่เขาจะชนะแล้ว เขา warp ดีมากครับ เห็นไหมครับว่า land ผุดเนี่ย มันจะไม่นับว่าเป็นพื้นที่เดิมของเรานะครับ โอเค เรา โอ้ เราได้ warp ยี่สิบสี่ช่องเลยนะเนี่ย เฮ้ย โดนขังวิกนะ ขังวิกออกนะ นี่ ร้อย เอ่อ ผมจะไปไหนดีถ้า warp เอาไม่ warp อ่ะ <laughs> เออ ไม่ warp เลย เจ็ตออกไหม สวยครับ อ่า ไปตัดเมืองเขาก่อนนะ อ่า สวยครับผม ผมจะวัดใจนะ โอเค เก้าล้านครับ ป้ายสีไหม ป้ายสีครับ อ่า ว้าแบบนี้ผมชนะได้ครับ แบบนี้ อ่า อ่ะ วัดใจเลยครับ ป้ายสีต้องออกนะ สวยครับ ชนะแล้ว โอเค นี่แหละครับ ก็คือคอมโบคร่าวๆนะครับ ของบิสกิตนะ ผมก็อธิบายอะไรได้ไม่เยอะนะ ก็คือมันถามว่าเป็นตัวแก้ทางพวกซิดพวก meta เก่าๆอะไรพวกนี้ไหม มันก็ ก็ทำได้แค่ทำให้เล่นยากขึ้นนะครับ ไม่ได้ทำให้แบบแพ้ทางอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ตัวแก้ทางโดยตรงนะ แค่ทำให้ซิดทำให้ไดออนทำให้ลูลูเบลเนี่ยแอบแอบเล่นยากขึ้นขึ้นมานะครับ ยังไงซะคลิปนี้ก็เป็นรีวิวแผนที่แล้วก็บิสกิตแบบสั้นๆคร่าวๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ยังไงก็อวยพรขอให้ทุกท่านนะครับที่จะปิดอีเวนต์บิสกิตนะครับ ขอให้ปิดกันน้อยๆนะครับ ไม่ต้องมาเหยียบหมื่นหลักหมื่นผมก็ได้นะครับ ขอให้ปิดกันแค่ห้าหกพันเจ็ดพันก็พอแล้วครับ ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับ ไว้เจอกันใหม่อีเวนต์หน้าถัดไปนะครับ หรือว่าอีเวนต์รีวิวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ยังไงครับวันนี้ขอกราบขออภัยไว้ณล่วงหน้าก่อนนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ